สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผนเคมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอา mod รถมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็เอา มอเตอร์ไซค์ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์วันนี้มอเตอร์ไซค์ครับ ทุกวันเป็นรถกระบะ วันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ เป็น CPX ครับ CPX หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ อ่า สีแดงสุด ไม่ โอ้โห นี่ครับ สีแดงสุดเลยครับผม CPX นะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้นะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ครับ แต่งสวยงามครับ ดันโลอีสานใต้นะครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ